ลูกจะบริจาคเท่าไหร่
วันนี้ให้พ่อเลยพ่อมาแล้ว
เศรษฐีบอกว่า เดี๋ยวขอผมตีกอล์ฟสักทีหนึ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยให้
สักหลุมนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบริจาคเศรษฐีก็ตี
ปั๊บเขาให้
กอล์ฟไปตกในน้ำแปะ
ปั๊บ
เศรษฐีโมโหบอกแม่งเอ้ยตีทีแรกก็พลาดเลย บาทหลวงบอกอย่าเอ่ยแม่ในนามกอล์ฟลูกเดี๋ยวฟ้าผ่า จะบริจาคเท่าไหร่ขออีกทีพ่อมันพลาด
มันพลาดไปมันไม่สะใจแต่ขออีกที
ขออีกทีเดี๋ยวบริจาคเลยเศรษฐีก็ตี
ปั๊บ
ไปตกในน้ำแปะ
แปะ
เศรษฐีบอกแม่งเอ้ยพลาดอีกแล้ว บาทหลวงบอกอย่าเอ่ยแม่ในนามกอล์ฟลูกเดี๋ยวฟ้าผ่าจะบริจาคเท่าไหร่ขอผมอีกทีทีเดียวทีนี้ยังไงก็ต้องบริจาคเศรษฐีตีปิ้วกอล์ฟไปค้างบนกิ่งไม้แกรก
แก
เศรษฐีโมโหแม่งเอ้ยพลาดอีกแล้วฟ้าผ่าเปรี้ยง
เพียง
โดนบาทหลวงตาย
ทำไมอ่ะ
ฟ้าตะโกนลงมาแม่งเอ้ยผ่าคนแรกก็พลาดเลย